เบื้องหลังจัดห้องให้น้องไดเม่ค่ะ จะแตกไหม คือล่าสุดพี่คิวอะเป่าแล้วทำไมมันออกทาง
ออกตูด
คือตบแตกเมื่อกี้นะ
แล้วคือบอกเลยว่ากลิ่นคือแบบ
หอม
ไม่พูดดีกว่า
ไม่ได้ไหลใช่ไหม
เย้ได้แล้วค่ะทุกคนนี่เราได้เยอะกันมากเลยเดี๋ยวเราจะมาติดแล้วเนี่ย ดู
มา
ใช่แบบนี้
พอแล้วค่ะ เรียบร้อย ไป นี่ก็คือตัวอักษรไดเม่ของเรานะคะ DAIME นี่ เดี๋ยวเราจะไปติดหัวเตียงคุณแม่กันทุกคน น่ารักไหมดูซิ คือเตรียมพร้อมสุดๆ
ไม่ต้องคือ
นี่คือ Happy Birthday นะคะ สวย พี่เอิญใกล้เสร็จแล้วนะ
ได้เลย
เป็นตุมูตะมีสุดๆ รอดูเลยจ้า
ได้เลย
ทุกคนดูนี่ปุ๊บปุ๊บ <laughs> รอดูที่ช่องพี่เอิญไดเม่เลยนะคะ
เพื่อนก็เขาพี่คิวไม่หันเลย มันบอกให้พี่ออกจากเตียงนอนแล้วก็มา
ใช่ทุกคนมาลุ้น มาดูกันว่ามันจะสวยแค่ไหน บอกเลยว่าจึ้งมากๆ